สวัสดีนะครับทุกคน ตอนเล่นเกมนี้ทีไรปวดหัวทุกที คุณก็คงยังจำได้ว่า คือ
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
2018 ถึง 2023 ต้องลดเสียงด้วยนะครับ ดูผมลดเสียงแล้ว เนี่ยนะ เอาประมาณ แค่นี้น่าจะพอแล้ว ปุ่มโคตรใหญ่อะ
Oh, hi. Welcome to my school. Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
ใช่
Problem 1. 2 plus 5 equals. I can't believe it. You're incredible. Great job. That's right. Problem 3. 7 minus 2 equals.
เท่ากับ7 ลบ 2นะ 7 ลบ 2เหลือ5
Uh-huh. You got it. You did great.
เตรียมทุบหัวไว้
Come here and get your prize. A shiny quarter.
เตรียมกดหัวที
Problem 1. 1. Good one. Problem 2. 3 minus. You're doing fantastic.
โอ้โห อย่านะ อยากจะบอกว่าให้เปลี่ยนคอ โอ้โห เริ่มจากตรงนู้นแล้ว ไปตรงไหนดี ตรงนี้ ตรงนี้ ไปตรงไหนดีก็ตรงนี้ ผมลืมไปเลย ล็อกประตูมันด้วย ล็อกประตู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไร ไอกระโดดเชือกไม่ละ ไม่ขอเล่นนะ ไม่เล่นนะ เพลไทย เพลไทย ไม่ขอเล่นนะ ผมไม่ได้วิ่งครับ ไม่ได้วิ่ง ไม่ได้วิ่งครับ
I am coming, ready or not, here I come.
เลยคุณจะได้แต่งงานกับฉัน ผมเป็นผู้ชายนะครับ เป็นผู้ชายจะแต่งงานกับคุณได้ยังไง
Will you marry me?
ไม่ได้วิ่งครับอาจารย์ไม่ได้วิ่ง โอ้โห มันรู้หรือเปล่า
Let's play. Go. One,
โอ้
two.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันรู้
I have lost you. I don't like that.
ก็ผมไม่ได้วิ่ง อาจารย์ผมไม่ได้วิ่ง เป็นบ้าอะไรอาจารย์
I am looking for you.
รีบวิ่งรีบวิ่ง รีบวิ่งรีบวิ่ง กระบอกเก้าได้เสียแปด เก้าลบแปดได้ หกก็ไม่ใช่ใช่ไหม โอ้โหเก้าลบแปดเหลือหนึ่ง ทำไมต้องคิดนานอะ ซีเอ้ยอันนี้ได้อะไรอะ ได้ลบ <laughs> ลบกับครูบาวดี้ลบทหารทหารลบ ครูบาวดี้จะโผล่ทางไหนอะ ผมมี บีโซดาชื่อผม ไอ้บูลลี่และ บูลลี่ก็เอาแต่บูลลี่อยู่ได้ไร้สาระ ผมเกือบจะพูดไม่ชัดแล้ว โอ้โห คิดว่าจะหยิบไม่ได้แต่ก็หยิบได้นะ ไอ้เครื่องยนต์
It's sweeping time.
เสียหรือเปล่า รีบไปรีบไป นี่ไงห้องนี้ห้องนี้ ไม่เล่นนะไม่เล่น
Gotta sweep, sweep, sweep!
จังหวะนี้ขอเก็บก่อน6บวก3ได้9 4บวก7ได้11โอเค0ไปแล้วกัน <laughs> ต้องผ่านอะต้องผ่าน ผ่านชัวร์
Gotta sweep, sweep, sweep!
ครูบอลดี้หายไปไหนอะ
Gotta sweep, sweep, sweep! Gotta sweep, sweep, sweep!
โอเค ดีมากเลย เร็ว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 4ถึง3 4ลบ3เท่ากับ1อะ4บวก5เท่ากับ9เอา0ไปแล้วกัน ฮ่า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  เฮ้ย ครู
I wanna play with someone.
ผมเล่นเป็นนะเล่นเป็น อาจารย์ผมไม่ได้วิ่ง โอ้โห ไปยัง ไปก่อนไปก่อน เออ ให้เป็นแบบนั้นเถอะ โอ้โห ว่าแล้วทำไมถึงเงียบ มันอยู่ไกลไง ฮึมาครั้งนี้ มีแวว
I am coming, ready or not, here I come.
2 2 ลบ 2เท่ากับ0นะ เอ้ย เกือบลบ0แล้ว 2 ลบ 9เท่ากับลบ5เอ้ย ไม่ใช่สิ เท่ากับลบ7 ฮ่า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 ขอรองเท้าหน่อยนะ
I see you, friend. Oh. No.
ไงก็สุดท้าย เฮ้ย ไม่ขอเก็บแล้วกัน อาจารย์มาตรงนี้ก่อน
One.
ได้เหรอ
Let's play.
เฮ้ยแตกสอง
No drinking drinks in the halls.
เดี๋ยวก่อน โอ้โหต่อไปแล้ว ต่อไปแล้ว เอ้ย
15 seconds. Detention for you.
โอ้
When will you learn?
มัน มาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้มันมาแล้วโอ้โหชนะอยู่ดีๆ
Welcome to Baldi's Basics in Ed. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite. Good one. Good one. You're doing fantastic. You did great. Come here and get your prize. A shiny Problem 1. 5. Mine. You're doing fantastic. I can't.
อย่าโกรธนะครูบอลดี้ อย่านะ Don't
<laughs>
โอเค แบบนี้ก็ได้อยู่นะ ใครทำตังหล่นไว้เนี่ย อยู่ตรงนี้หรือเปล่าครูบอดี้ ไม่ได้วิ่งครับ ไม่ได้วิ่ง จานผมไม่ได้วิ่ง จานผมไม่ได้วิ่ง 2 บวก 4เท่ากับ 6 1 บวก 2เท่ากับ 3โอ้โห ข้อง่ายๆทั้งนั้นเลยอะ บอดี้หัวล้าน เอ๊ะ หัวล้านมันก็รวย มันก็รวยนะ หัวล้านอะ ไม่เล่น ไม่เล่น
Oh. No.
6 ลบ 1เท่ากับ 5 2 ลบ 1เท่ากับ 1โอ้โห 5 5 5 ลบ 5 5
I am coming, ready or not, here I come.
ผมขอดีๆนะ ขอดี ขอดี เอ็งอย่าดัน
I have lost you, I don't like that.
ครูบอดี้ หัวล้านน่ะ ครูบอดี้รวยอะ <laughs> ครูรวย ครูรวย รวย รวย รวยเหรอ ไม่เล่น ไม่เล่น ไม่เล่นนะ อยากเป็นครูบอดี้แล้ว โอ้โห ได้ 12 ไม่ใช่แน่นอน ต้องเป็น 11 ถูก อันนี้ได้ 9 เอาไป เอาไป ให้เต็มอิ่ม
Looks like it's sweeping time.
อย่ามากวาดนะ มา ก็มา ก็มา ผมท้าน่ะ ใจเกิน ไป
No drinking drinks in the halls.
โอ้ เดี๋ยวก่อน
15 seconds.
โอ้
Detention for you. You should know better.
อย่ามา ดีเทชูฟอร์ยูอะไรเลย คุณบอดี้ก็ อยู่
I wanna play with someone.
ร่วมแผนกันอีกแล้วเหรอ
I wanna play with someone. Play.
โอ้
Ready, go! 1, 2, 3.
โอ้โห จะปาสักหน่อย กดไม่ทัน
Welcome to Baldi's Basics in Education.
หัวล้านว่าไงหัวล้านไง
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody's favorite subject. Good one.
ฮะ ฮะ
Problem 2. 8 plus 4 equals. You're doing fantastic.
ฮะ
Problem 3. Great job. That's right. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Problem 1. You're doing fantastic. Problem 2. 3. You're doing fantastic. Problem 3. Plus times equals.
อย่ามาทำเป็นเก่ง แล้วจะทำเป็นเก่งทำไมเนี่ย ฮะ ฮะ
Play with someone. Ready, go! 1, 2, 3, 4. Wow, that's great. Let's play again sometime soon.
มันไปทางเดียว อย่าเล่นนะ อย่าเล่น ไม่งั้นจะเสียใจ โอเค ไม่ได้วิ่ง แต่คนที่วิ่ง คือบอดี้ บอดี้เบสิก มันใกล้แล้ว
Play.
ติดสปีด ติดสปีด
I see you, friend.
Ready, go!
I am coming, ready or not, here I come.
1, 2, 3, 4. Wow, that's great.
Will you marry me?
Let's play again.
มา เออ มา มา มาเร็วๆ
I have lost you. I don't like that. I see you.
No entering school faculty only rooms in the halls.
Friend.
6 ลบ 9เหลือลบ 3ตอบลบไป ผมจะลบกับประเทศของครูบอดี้ ฮะ
15 seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
Looks like
Let's play.
sweep, sweep, sweep.
Let's play.
Gotta sweep, sweep, sweep.
ไหน อยู่นะ
Gotta sweep, sweep, sweep.
วิบ จะหุบปากให้ได้เลยอะ
Gotta sweep, sweep, sweep.
หุบปากเดี๋ยวนี้เลย โอ้โหมันจะเล่าเรื่องกี่รอบเนี่ย แต่ที่จริงแล้ว มันก็บอกชื่อมันอะ ผมเรียกมันว่าบ่นนะ เพราะว่า มันเหมือนดุไง ผมก็เอาแบบบ่นๆเลย เล่าเรื่องราว บี ไม่เปลี่ยนชื่อแล้วไงเนี่ย ใช้ตัวผมเนี่ยนะโอ้ เข้ามา เข้ามา ก็เข้ามา เข้ามา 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 ใกล้อีก โอ้โห ใกล้เกินไป ใกล้เกินไป 6 บวก 4ได้ 10 0เอาไป เอาไปกิน เอาไปกิน
I have been programmed to desire your image.
มันพูดว่าอะไรของมันเนี่ย มันใกล้ขึ้นแล้ว ไม่ดี
Looks like you gotta sweep, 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 sweep.
Here I come.
อยู่ตรงไหนของมัน3 ลบ 7ได้ ลบ 4ได้ 5เอา 0ไปกิน เออ
Gotta sweep, sweep, sweep.
Let's play. Oh, that makes me sad.
Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta sweep, sweep, sweep. Sweep, sweep, sweep.
มันมาแล้ว หลังผมนี่แหละ ผมเสียวหลังจริงๆ ออกฝั่งนี้แล้วก็เข้าฝั่งไหน ออกฝั่งไหนแล้วก็เข้าฝั่งนี้ มา มา เอาไปยัง เอาไปแล้ว ยา
Let's play. Ready, go! 1, 2, 3, 4. Whoa!
โดน มัน กินทุกที ไม่ชนะ
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
รู้ใช่ไหม ฮะ
That's me.
รู้เหรอ <laughs> จะโดนอะไรเหรอ หืม หืม อืม